สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอบอคอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับ สำหรับผมวันนี้เท่ห์ริมหนองนะครับ ท่านเพื่อนทุกคนอยากทราบประวัติของผม ตามผมมาเลยครับ ประวัติคร่าวๆของผมนะครับ ผมนายวิทยวัฒน์นาคดี ปัจจุบันนี้อายุก็ปาไป 21 ปีแล้วนะครับ จบจากโรงเรียนเดิมคือโรงเรียนสังขะนะครับ เข้ามาศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ระดับคบ5/3 หมู่ 2 ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝันกันทุกคนนะครับ คติประจำใจของผมคือท้อได้แต่ห้ามถอยนะครับ ยามว่างของผมนะครับยามว่างหลังจาก เรียนเสร็จนะครับ ผมชอบเข้าห้องสมุดครับ ผมชอบหาความรู้ ใส่ตัวนะครับ ส่วนนิสัยของผมนะครับ ผมเป็นคนรักเด็กนะครับ เด็กที่ว่านี้ไม่ใช่เด็กทารกนะครับ แต่เป็นเด็กปีหนึ่งครับ ส่วนใครที่อยากรู้จักผมให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ติดตามมาที่เว็บด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับตัวผมวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ